ไรเดอร์เป็นร้อยคันพยายามจะไปตามกลุ่มพม่าหรือเมียนมาที่ร้านแต่ไม่เจอ แต่ตำรวจตามไปเจอแล้ว เอามาที่โรงพัก คราวนี้แหละแหมยกมือไหว้ขอโทษเลย ค่ะ โอ้โห ขอโทษสำนึกผิดแล้ว แล้วก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ แล้วก็ไม่อยากทำแบบนี้อีกนะครับ นี่ฮะ พอเจอกลุ่มไรเดอร์ไปยกโขยงกันไปเมื่อวานตอนทุ่มครึ่ง เต้อาชีวะพร้อมไรเดอร์นับร้อยคนครับขี่รถไปให้กำลังใจผู้บาดเจ็บนะที่รวมตัวกันอยู่ที่ร้านอาหารไปหาตัว 6 คนชาวเมียนมาที่ไปทำร้ายไรเดอร์ แหม่หยาบกันถึงถิ่นนะ ไปถึงปุ๊บร้านปิด แต่ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุก็หายตัวไป บรรยากาศก็เริ่มวุ่นวายเริ่มโกลาหลมากขึ้น จนตำรวจ สภ.บางบ่อต้องเข้าไปควบคุมสถานการณ์ เพราะเกรงว่าเดี๋ยวเหตุการณ์จะบานปลาย ไรเดอร์ผู้เสียหายบอกว่าตอนนี้เรื่องคดีตำรวจปรับทั้ง
หกโจ๋พม่าทำร้ายไรเดอร์หนึ่งคนนะครับ ทุกท่านครับนะ เรื่องนี้กระแสนี้กำลังมาร้อนแรงนะครับ ทุกคนครับ วันนี้เดี๋ยวบ่าวเต้ยพลจะมาพูดในมุมมองและความคิดของบ่าวเต้ยพลครับ ทุกคนครับ สวัสดีครับ สำบายดีครับทุกคนครับนะ บ่าวเต้ยพลนะครับ วันนี้พอดีได้เห็นข่าวเนาะ ได้เห็นข่าวนะครับว่ามีพม่าห้าหกคนนะครับนะ ทำร้ายไรเดอร์นะครับนะ ตอนนี้ก็คือเป็นข่าวโด่งดังนะครับ ทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นโหนกระแสช่อง 3 หรือว่าข่าวใหญ่ๆ ทุกช่องนะครับ เปิดไปตรงไหนเลื่อนไปตรงไหนก็เจอก็ขึ้นฟีดนะครับ ทุกคนครับนะ เรื่องนี้ก็บอกได้เลยว่า มันสะท้อนให้เห็นนะครับว่าคนพม่าก็ยังแข็งกร้าว ยังแบบกร่างนะครับ ทุกคนครับ ก็พอดีว่าเรื่องนี้นะครับทุกคนครับ ผมก็ได้เห็นเมื่อวานนะ มุมมองของคนพม่าเอง ของคนไทยเองนะครับ คนพม่าบางคนเนี่ยเขาก็ออกมานะครับ พูดไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับคนพม่านะ เขายังต่อว่าด้วยซ้ำไปนะครับ ที่มีคนพม่าออกมาทำร้าย แล้วก็เป็นข่าวเป็นคราวซะใหญ่โตแบบนี้นะครับ ทุกคนครับ บอกได้เลยว่าคนพม่าไม่ได้ชอบเลย เขาบอกว่าการที่มาทำมาหากินที่ประเทศไทย ควรจะศึกษาแล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมหรือสังคมไทยนะครับ อย่างเช่นนะฮะ ได้ดูข่าวนะครับ เมื่อวานเนาะ ได้ดูข่าวว่ามีกลุ่มไรเดอร์เป็นนับร้อยคนนะครับนะ ที่ไปหาตัวพม่าหกโจ๋หกคนนี้นะครับ ทุกคนครับ แล้วก็มีพี่เต้อาชีวะด้วยนะครับ ทุกคนครับ ที่ไปตามหานะครับ โอ้โห นะฮะ ทุกท่านครับ ถ้าไม่มีคนกลางหรือว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่นะครับนะ ถ้าเจอกันแบบตัวต่อตัวแล้วทางคนไทยเนี่ยไปเป็นร้อยอย่างเงี้ยครับนะ พม่ามีแค่หกคน ทุกท่านลองคิดดูสิครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ บอกได้เลยว่า โอ้โห นะฮะ ทุกคนนะฮะ ไม่อยากนึกสภาพนะทุกคนนะ ไม่อยากนึกสภาพนะฮะ อันนี้เอาจริงๆ นะครับนะ ในเมื่อเราเนี่ย อันนี้ในมุมมองของเต้ยพลนะ ได้เห็นข่าวแบบนี้นะครับ ทุกคนครับ แน่นอนแหละ คนพม่าเขาก็ไม่ได้เห็นดีด้วยทุกคนนะครับ แล้วก็เล่นกับระบบคนไทยนะครับนะ ระบบคนไทยนะครับ เวลาสามัคคีกัน เห็นไหมครับนะ น่ากลัวไหมนะ น่ากลัวไหม ถามจริงๆ ครับนะ ไปเป็นร้อยนะทุกคน ไปเป็นร้อยคนเลยนะครับ แล้วผมอยากให้พี่น้องลาวนี่ดูนะ ดูเพื่อเป็นคติเตือนใจตัวเองก็ได้ ก่อนที่จะทำอะไร บางทีที่มันเกินเลย ที่มันแบบคิดว่าตัวเองที่หนึ่ง คิดว่าตัวเองเก๋าพอนะ สำหรับน้องๆ สำหรับคนที่วัยรุ่นกำลังแบบรุ่มร้อนนะครับทุกคนเนาะ กำลังแบบว่าไม่กลัวอะไรเนี่ย ลองดูเนี่ย บางทีเราเข้ามาทำงานในประเทศไทยอะ เรามาหาเรื่องแบบนี้นะครับ ทั้งที่เราอะมาทำมาหากินเนาะ ครอบครัวเราลำบากนะ บ้านเรายากจนนะครับ แต่เราก็กลับที่จะมาสร้างปัญหานะครับ เห็นไหมครับ นะ มันอยู่ยากนะ มันอยู่ลำบากนะ ผมถามหน่อยเนี่ย ข่าวออกไปทุกช่องนะ คนทั้งโลกก็เห็นนะครับว่าเป็นยังไง ทีนี้เห็นไหมนะ คนไทยเขายกโขยงไปเป็นร้อยๆ คนนะครับ ยกโขยงไปเป็นนับร้อยชีวิตนะครับ เพื่อไปหาตัวพม่าห้าหกคนเนี่ยนะครับทุกคน ถ้าไม่มีคนกลาง ถ้าไม่มีคนไกล่เกลี่ย ไม่มีข้อกฎหมายผูกมัดนะครับ ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ โอ้โห ทุกคนลองคิดดูสิ ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะจบยังไงเรื่องนี้นะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับทุกคนครับ นะ นี่แหละครับ เล่นกับระบบคนไทยนะ เล่นระบบประเทศไทย นี่แหละครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนนะ คือเรื่องนี้เนี่ยมันจะสอนตัวเราได้อย่างดีเลยนะว่าก่อนที่จะทำอะไรควรคิดไตร่ตรอง คิดให้ดีๆ ก่อนนะครับนะ ในเมื่อเรามาอยู่ประเทศไทยนะครับนะ เราอย่าไปสร้างปัญหา อย่ากร่างให้มากนะครับ แล้วก็หน้าที่ของเราคือทำงานแล้วก็หาเงินนะครับ เก็บเงินนะครับ นะ อย่าไปออกลูกแบบหัวแข็ง ออกลูกนักเลงนะครับนะ ผมก็เห็นหลายคนนะครับ สมัยก่อนๆ ที่ผมเป็นวัยรุ่นนะฮะ ที่มาที่ยังอายุไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ก็พอเห็นเพื่อนๆ นะ บางทีก็เสเพอะไรแบบนี้ก็พอมี พอเห็นพอเจอนะครับ แต่สุดท้ายอะนะ สุดท้ายตอนจบ ตอนชีวิตคนเราอะนะครับ คนที่ทำตัวแบบนั้น มันไม่ใช่ว่าได้ดีนะทุกคน นี่ผมไม่ได้ต่อว่านะ ไม่ได้ว่าให้ทุกคน แต่ว่าประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมากับตัว อันนี้นะ ผมไม่ได้ว่าให้ใครนะครับ คนที่ทำตัวแบบกร่างๆ นักเลงเนี่ยนะฮะ เสเพเนี่ยนะครับ ไม่ได้ดิบได้ดีนะครับทุกคนครับ สุดท้ายก็ต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ขึ้นคุกขึ้นตาราง แบบนี้นะครับทุกคนครับ มันไม่ได้แบบสวยหรูนะ บางคนเนี่ยโอ้โห สร้างวีรกรรมไว้นะครับนะ คิดว่าตัวเองเนี่ยใหญ่นะ เหมือนแต่ก่อนเห็นไหมครับนะ มีแก๊งพม่านะครับ ที่ไปรวมตัวกันที่สวนหลวงนะครับ ก็โดนจับโดนไล่กลับบ้านหมดนะครับ ทั้งที่จะอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ตั้งใจทำมาหากินได้ยาวๆ นะครับ ไม่ใช่ครับ ก็โดนตะเพิดหนีออกจากประเทศไทย ก็ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าหายหัวไปไหนนะครับทุกคนนะ ก็เงียบหายไปเลย แบบนั้นแหละครับนะ แทนที่เราจะได้อยู่ทำมาหากินต่อ เราก็กลับสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองนะครับ ตัดอนาคตตัวเองอีกนะครับทุกคนนะ คือก็พอเห็นนะ ที่น้องๆ ตามสวนสาธารณะนะครับ ที่เป็น ชาวเมียนมาเนาะ ที่เขามาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งนะครับ บางทีมันก็เยอะนะ เวลาเราไปสวนสาธารณะ มันก็ในความคิดเรามันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรนะครับ แต่เราเห็นข่าวเห็นภาพพจน์แบบนี้ มันก็เก็บมาคิดนะครับทุกคน เวลาเราเจอนะครับ ว่า เออ พม่าเป็นคนอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ มันก็สร้างภาพพจน์ที่ไม่ดีให้กับพม่านะครับทุกคนนะ เห็นไหมนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่านะครับ คำว่าพม่ามันก็เสื่อมเสียกันหมดนะครับทุกคนนะ เห็นไหมนะครับ เหมือนพี่น้องลาวเหมือนกันนะครับนะ ก็อย่าคิดไปทำอะไรที่มันไม่เหมาะไม่ควรไม่ดีนะ อันนี้ก็คืออยากบอกพี่น้องลาวด้วยนะครับ บางทีผมก็เห็นนะ เลื่อนแอปดำไปก็เจอคนลาวนะครับ ถืออาวุธมงอาวุธมีด แล้วก็ถ่ายรูปแอคนะครับ แต่งตัวแบบพร้อมช่างอย่างนี้เนาะนะครับ ก็เป็นชื่อแก๊งนู้นแก๊งนี้นะครับ ก็พอเห็นนะครับทุกคนครับ ก็พอมีไปเดินตามสะพานพุทธอย่างเงี้ย ถ่ายรูปแอคอาร์ตเนี่ยนะครับทุกคนนะครับ คืออยากบอกพี่น้องลาวนะว่า ไม่ต้องไปทำแบบนั้นหรอกครับ ถ้าคุณอยากจะเท่ คุณอยากจะหล่อนะครับ ถ้าคุณอยากเป็นผู้ชายที่ดูดีนะครับ ในสายตาของใครนะครับ ครอบครัว หรือว่าพ่อแม่ หรือว่าเพศตรงข้ามนะครับ คุณก็พยายามพัฒนาตัวเอง แล้วก็หาเงินให้เก่งๆนะครับนะ เปลี่ยนแปลงชีวิต ทำตัวให้แบบ เขาเรียกว่าอะไร ให้สังคมยอมรับ แล้วก็พัฒนาตัวเองให้เก่ง ให้มีเงิน ให้ดูแลครอบครัวได้เนี่ย มันจะเท่มากสุดๆนะทุกคนนะ มันจะเท่มากสุดๆนะครับ ผู้หญิง หรือว่าเพศตรงข้ามเขาก็จะชื่นชอบคนที่มีกินมีใช้ พูดง่ายๆนะครับ ภาษาบ้านๆเนาะนะครับผมนะ การที่เป็นทำตัวอันธพาลนะครับ ถามว่าพ่อแม่ภูมิใจไหม พ่อแม่ก็ไม่ภูมิใจนะครับ แต่เชื่อเถอะครับ จุดจบหรือว่าพอกลับไปบ้านเนี่ย คนเหล่านั้นน่ะน้อยนักนะที่จะมีเหมือนคนอื่นเขานะครับ เพราะว่าทำตัวเสเพ ส่วนมากก็จะไม่มีอะไร ไม่เหลืออะไรหรอกครับเนาะ คือคลิปวิดีโอนี้ก็อยากฝากถึงพี่น้องลาวนั่นแหละว่า เนี่ยตัวอย่างสิ่งที่เราได้เห็นจากข่าวแบบเนี้ยนะครับ เราอาจจะย้อนกลับมาตัวเรา เราควรทำยังไงนะครับ ถามว่าชื่อเสียงแบบนี้ ถ้ามันดังไปเนี่ย มันมีอะไรดีครับนะ เห็นไหม เปิดร้านอยู่ดีๆนะครับ พอมีเรื่องก็ปิดร้าน ก็ไม่มีรายได้นะครับทุกคนนะครับ รอให้เรื่องเงียบเรื่องหายไปนะครับ ก็ขาดรายได้ไปอีกนะครับเนาะ โอเคนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้คิดเห็นยังไงครับ ฝากพี่ๆ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้สำบายดีครับผม สวัสดีครับ